น็อกหนึ่ง
ไหนวะ ฝั่งนู้นเหรอ
น็อก อุ้ย
เจอแล้วเจอแล้วขอบหลุมขอบหลุม
เราเห็นแล้ววิ่งอยู่
เฮียโลนวะ
โคตรโหดโคตรอันตราย อย่าชีวิตมีค่าอย่ามาสร้าง AW พี่สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม SausageMan ราคาถูกตอนนี้ทาง Top Up Gamer ได้มีบริการเติมเกม SausageMan แล้วนะครับใช้เพียงเลข ID ในการเติมหลังจากนั้นนะครับรอเพียง 5-10 นาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมใช้บัตรเลเซอร์แท้ทุกใบนะครับไม่มีโดนแบนปลอดภัย 100% แน่นอนนะครับและทางร้าน Top Up Gamer นะครับได้มีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับเช่น ROV Free Fire Hearthstone PUBG Mobile Legends of Runeterra LOL Wild Rift เพียงคุณแอดไลน์ไปที่ @topupgamer นะครับเติมถูกเติมเร็วเติมปลอดภัย 100% ต้อง Top Up Gamer ครับ
มีคนมาอีกแล้ว
น็อกสอง
ไอ้เหี้ยมีแต่ M16 ตรงไหนวะ
ดูว่าผมน็อกสองอะ ซ้ำแล้วด้วย หลังพี่ปะ
ในข้างในมั้ง
แป๊บหนึ่ง
โอ้ยเหี้ย บนหัวบนหัว
มันหัวคือตรงไหนวะ
หลังคา
สองตัวเลย
โอ้แล้วไม่มีเลือดด้วย ไม่มีเลือดเลยวะ
มีผ้าพันแผลเนี่ยโยนฮะ โยนแล้ว เสียเปรียบไปอ่ะวิ่งขึ้นไปหามันนะนี่อีกห้าแผลอีก3อันเนี่ย หาเชียร์ขึ้นหน่อยพี่ก้าว
ไม่มีแต่ M16 มันไม่ลงมาจริงเหรอมันลงมาแล้วป่ะ
ยิงขึ้นไปซัดแม่งเลย
ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยมีตัวมาใกล้ๆว่ะ
บอท
บอทเฮียอะไรคน
น็อกน็อกน็อกเหลือข้างบนพี่แป๊บนึงขอ2 วิ เฮ้ยปั๊มยาอยู่แป๊บนึง
เออกูได้ปืนแล้วไอ้สัตว์มา
รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บยิงที่สองคนได้นะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
รอได้เดี๋ยวผม fire shot ให้
เฮ้ยแต่มันโผล่ยิงได้นะไม่ต้องขึ้นไปก็ได้
เอองั้นพี่รออย่างนี้แหละเดี๋ยวผมปาช็อตขึ้นไปยิงมัน
มันกลางนี่
ขึ้นไม่ได้เหรอพี่ ผมตกอ่ะ
แม่งกลางโล่ว่ะ
มีเช็คป่ะ
ไม่มีว่ะ
เข้าข้างในกัน
ได้ลงมาแล้วลงมาเนี่ย ระเบียงอ่ะ
หน้าพี่เนี่ย ตาย ว้าว ไม่อยากจะขอให้เวลานี้เป็นของเรา AW สวย เฮ้ย มีสมาชิกมาท่านสมาชิกมา โหกู15กูยังเกลียดเลยบอกตรง ท่านสมาชิกมาแถวๆบ้านปะ เห็นมั้ยพี่ก้าว เห็นละ
Spot an enemy. Marking target location.
ออกขวายิงได้นะ น้องหนึ่ง เอา พี่ยิงน้องสองเหรอ่ะ
เออเหลืออีกตัวมั้ง
งงตัวไหนคือตัวจริง
ไหนวะ ฝั่งนู้นเหรอ
อืม น็อก
คุณภาพปะเนี่ย
ใช่ จะเอาใช่ปะ จะเอาใช่ปะ
ไปยังไงอะ
เปิดน็อกอีกทีไงเนี่ยเล่นบนเขาเนี่ยแหละไม่ต้องไปไหนหรอก
กำแพงกำแพง
โอ้ยสองตัวสามตัว บ้านนี้แล้ว
Spot an enemy.
นี่ กระโดดดึงๆเลยนะ อุ้ย อุ้ยล่วงขาฉลามพี่ก้าวลุย ลุยมาวัยรุ่น อุ้ยอุ้ยช็อตนี้บอกเลยว่าเจ็บแท้
ตรงไหน
บนเขาก็มี เขานู้นน่ะ
Spot an enemy.
ไกลๆกี่บาทตัวใกล้ ใกล้ไม่มีเหรอ
ใกล้ๆไม่มีมันไปหมดแล้ว
ไม่มีเช็คเลยวะหาเช็คก็ได้ปะ
ผมไม่มีว่ะ ยาน้ำก็ไม่มีแล้วหมดแล้วด้วย
เฮ้ยมาแล้วต้นไม้ข้างหน้า
ต้นไม้ไหน
นี่ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย วิ่งอยู่เนี่ยสองตัว ยิงโบโบ้ว่ะ
ใช่เหรอ
น็อกหนึ่ง
เออเอามัน
หลังต้นไม้นี้
Spot an enemy. Is down.
อุ้ยเหี้ยเจ็บ เวรละ เหลืออีกอะไรอย่างเงี้ยนะข้างบนน่ะใช่ปะ
ใช่
อย่าบอกนะ
มาช่วยพี่ก่อนดีกว่า วุบ
แป้ง
ยัง
มาแล้วบินมาแล้วซ้ายมือ อันนี้บอทไม่ใช่อันนี้ซ้ายนี่บอทข้างบนข้างบนบินจากข้างบนนะตัวหนึ่ง ติดแล้ว ได้เวลาจริงแล้วบอท บนเขาอะ ซ้ายมือล่าสุด
ออกจากตรงนี้ก่อนดีกว่า ค่อยหันไปสวนเนาะ
อยู่บนเนินวะ
บนบ้านเหรอ
ไม่ตรงนี้ล่าสุด
Spot an enemy.
น่าจะอยากลงมาเอาศพเพื่อนนะ
เห็นเนาะ
เปล่ายิงบอท
ผมต้องเอายาน้ำที่มันว่ะไม่งั้นผมไม่มีเล่นแล้วนะหมดละ
ยาน้ำกูมี ยาน้ำกูมีเยอะด้วย
เช็คงัดเลยปะล่ะวิ่งงัดได้นะ
มีเช็คเหรอ
ผมไม่มีว่ะลืมโทษที
มาดิมายาน้ำดิมา
นี่เอาที่มันนี่แหละ
เฮ้ยบนหัว
หัวไหน
ไปแล้ว
Spot an enemy.
มีเช็ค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  มีเช็คมีเช็ค
เดี๋ยวโดนยิงไอ้เหี้ย เห็นตัวเดียวนะ ไปไม่ได้อะมันดักกูแล้ว
โดดขึ้นวิ่งขึ้นทางนี้ไม่ได้เหรอ
Spot an enemy.
มันดักกูแล้วอะกูออกไม่ได้แล้ว
ล็อกไว้
มันไม่โผล่เลยทีนี้ มันสองตัวนะเว้ยตัว
สองเลยเหรอ
อีกตัวไม่รู้ที่ไหน
หายไปแล้วอ่ะพี่ก้าว
กูได้เช็คไล่สัตว์กูเช็คไปก่อนแล้วกัน
ออกหนีเลยหนีเลยหาไม่เจอแล้ว
น่าจะรอศพเพื่อนมั้ง
เราจุ่มวงสู้เหรอ หรือจะไป
ไม่ต้องสู้หรอก ช่างแม่งเถอะเดี๋ยวชุบมาก็ยิงมันอีกจบ
ไม่เข็ดไงเมื่อกี้โดนยิงคาปลาฉลาม
เฮ้ยเจอโบโบแล้ว
ไหนโบโบ ตัวเดียวด้วยนะ
ตัวเดียวก็
ซ้ายมือมีคนยิง flare gun ด้วยพี่ก้าว
Marking target location.
อ้าวเฮียรถนี้มันตัดยางไม่ได้เหรอวะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮียเป็นพับจี
AWM โคตรโหดโคตรอันตราย เรือไม่มีคนว่ะว่างนะจะไปปะ
เนี่ยมันรอบด้านเลยวะ ยังไงอ่ะ
แล้วจะเอาไงอะจะเล่นตรงไหนอะ
นี่แหละขอบวงนี่แหละ
ขอบวงหรือเจอที่หุ่นยนต์นะเว้ย
Marking target location.
ก็ไป
หรือจะรับอ่ะ
ก็ออกขวาไปเจอ
ขึ้นเรือได้ก่อนก็ดีนะจริงๆอะ
ไปริมเรือก็ได้
เชี่ยตกเรือเฉย
เจอแล้วเจอแล้วขอบหลุมขอบหลุม
เห็นแล้ววิ่งอยู่
จะโลนวะ
โคตรโหดโคตรอันตราย อย่าชีวิตมีค่าอย่ามาสร้าง AW พี่
เฮ้ยมันกิ้งอยู่อะ ตรงนี้
Spot an enemy.
ขอบหลุมนะยังอยู่นะ
มาโดนวงอะพี่รอยิงฟรีเลย มันโดดแน่เลยว่ะมันมี skill กิ่งอะ
มันจะโผล่อยู่ในปากหลุมเนี่ย พุ่งแล้ว บ้านนี้
Spot an enemy.
อ่า
อะไรอีกตัวไปไหนวะ เหลือเศษเหรอ
มี มันมีสองตัว ให้มันกิ้งมันกิ้งมันกิ้ง
ข้ามหินแล้วเจ็บแล้ว
อุ้ยขี้ไม่โดน
เฮ้ยเช็ค
โอ้ยเด้อคมนะเนี่ย ขึ้นเช็คต่อ
แยกกระสุนหมด อย่างฮาเลยกู
เราต้องลงปะ
อยู่ไหนวะ
มันวิ่งไปทางนู้นแล้ว อ้าวเหลือคนเดียว
เอ็งอยู่ตรงไหนวะไอ้สอง
บินอยู่นู่นน่ะ ขอบวงอ่ะ เนี่ยแถวเนี้ย
Spot an enemy. Marking target location.
กระสุนหมดแล้วสอง
กระสุนอะไรวะ
กระสุนเขียว
มี เหลือเท่าไหร่อ่ะ
เต็มเลยเหลือแม็กเดียว
แบ่งดิผมไม่ได้ค่อยได้ใช้ผมมีตั้ง100 กว่านัด
Spot an enemy.
โอ้โหมึงตาดีเกินพ่อหนุ่ม เอ้า โดนใครยิงอ่ะ
โดนพี่ยิงไง จบไปแม็กเดียว
บอกแล้วพวกเราแม่งเจ๋งใช้คมเลยว่ะเอดับ <laughs> ยิงแบบคมๆ